เจ้าชายผู้ไม่เคยได้ยินคำว่า ไม่มี ในนครกบิลพัสมีเจ้าชายองค์หนึ่งนามว่าอนุรุทธะ ทรงเป็นพระอนุชาของพระเจ้ามหานาม และเป็นพุทธอนุชาผู้ใกล้ชิด เจ้าชายอนุรุทธะประทับอยู่ในปราสาทที่สูงตระหง่าน ชีวิตของพระองค์เต็มไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุข ไม่ว่าอยากได้ สิ่งใดย่อมมีผู้จัดหามาให้ทันที คำว่าไม่มีหรือไม่ได้นั้น เป็นสิ่งที่อนุรุทธะไม่เคยได้ยินเลย แม้แต่ครั้งเดียว ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทุกคำขอของพระองค์คือ ได้เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งศรัทธา เพื่อนของพระองค์ บอกเล่าเรื่องราวของพระสมณโคดมผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทรงละทิ้งทุกสิ่ง เพื่อแสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์ อนุรุทธะทรงได้ยินเรื่องราวการออกผนวชแล้ว ทรงรู้สึกตื่นเต้นอย่างประหลาด ราวกับมีบางสิ่งในใจที่รอคอยการค้นพบอันยิ่งใหญ่นี้มานาน เมื่อพระองค์กราบทูลขออนุญาตจากพระมารดาเพื่อออกบวช คำตอบที่ได้รับคือ ไม่ได้เป็นครั้งแรก อนุรุทธะแปลกใจมากจนต้องนั่งนิ่งไป แต่ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ ในที่สุด พระมารดาก็ยอมอนุรุทธะได้ละทิ้งอาภรณ์เครื่องประดับ และปราสาทราชวังทั้งหมดไว้เบื้องหลัง แล้วออกเดินทางตามรอยพระศาสดา ในเพศบรรพชิต พระอนุรุทธะมีความเพียรอย่างยิ่งยวด แม้จะเคยสบายมาตลอด แต่ท่านก็ไม่ย่อท้อในการปฏิบัติธรรม ครั้งหนึ่ง ท่านเผลอหลับไประหว่างฟังธรรมพระศาสดาจึงทรงเตือนสติว่า ผู้มีแต่หลับย่อมไม่มีวันเห็นแจ้งธรรม พระอนุรุทธะตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่นอนอีกเลย ตลอดชีวิตที่เหลือ ท่านทำความเพียรอย่างหนักจนดวงตาเริ่มเมื่อยล้าและเจ็บปวด ด้วยความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนในที่สุด ญาณพิเศษก็บังเกิดขึ้นแก่ท่าน นั่นคือ ทิพยจักขุญาณ หรือญาณอย่างรู้ด้วยตาอันเป็นทิพย์ พระพุทธองค์ทรงยกย่องให้พระอนุรุทธเถระเป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีทิพยจักขุญาณ เป็นผู้ที่ได้เห็นทุกสิ่ง หลังจากการละทิ้งคำว่า ไม่มีในชีวิตมาแล้ว